ครับผม ไซส์สี่ตัวโลครับผมประมาณสี่ขีดนะครับ ไผ่สามฤดูนะครับ ขนาดสามสิบเซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นศิษย์น้องของชุดแรกที่ผมทำนะครับผม อ่า อันนี้ก็ประมาณสี่ขีด ก็จะอยู่ที่โลสองขีดทำออก ก็จะอยู่ที่ประมาณโลหนึ่งพอดีนะครับ ไซส์นี้ กำลังอร่อยอร่อยเลยนะครับ เอาขอเก็บครับผม ขอเก็บครับ นะครับ วันที่สิบสองเดือนสองนะครับหกเจ็ดนะครับ สูตรปลาแตกครับผม ไม่ทำให้ผิดหวัง ขอเก็บครับ
เซลล์ผู้ให้สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็คือเก่าครับผมออกล่านะครับ อ่า ออกมากับประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับผม ก็พอได้คว้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมที่มาให้สัมผัสเสียงตอกนะครับผม เป็นอย่างคือว่าเสียงผมเน้นที่เสียงนะครับ เน้นที่เสียง เดี๋ยวลองฟังกันบ้างนะครับ อันนี้ขนาดสามสิบเซนนะครับ เป็นไม้ไผ่สามฤดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกันนะครับ ว่าแล้วผมก็จะอธิบายพร้อมนะครับ ว่ามันเป็นอย่างคือบ่ออก แล้วอันนี้เป็นอย่างคือออกนะครับผม มาฟังกันครับผม ลักษณะเสียงแบบนี้นะครับ มีความใสนะครับ กระทบกันแล้วดังแป๊บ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 ถ้ามีเสียงแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ โอกาสที่จะออกสูงนะครับผม อันนี้ขนาดถือความชื้นแล้วนะครับผม ถือความชื้นแล้วนะครับ ถ้าได้เสียงประมาณนี้ออกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งต่อกำนี้นะครับ ผมใส่เป็นประจำนะครับ แล้วก็จะมีกำหนึ่งแต่ว่ากำนั่นนะก็น่าจะได้พักแล้วครับผม ประมาณสี่สิบห้าสิบโลบ่ขาดนะครับ ในปีนี้นะครับ เรามาดูกำต่อไปนะครับ <coughs> อันนี้เป็นไม้ไผ่สามฤดูเช่นเดียวกันครับผม แต่ยังบ่แห้งนะครับ ขนาดสามสิบเซนเท่ากันนะครับ ขนาดสามสิบเซนเท่ากัน แต่ตัวนี้วันนี้ได้สองตัวนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ เฮ็ดไม้ครับผม เรามาลองฟังเสียงกันนะครับ นะครับ เสียงเขาอีดังแป๊บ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 นะครับ นะครับ มีเสียงที่แบบบ่สะดุดนะครับ ไหล สั้นจังซี่ก็ได้นะครับ หรือจะสั้นจังซี่ก็ได้ นะครับ ขนาด สามสิบ เซนเป็นไม้ไผ่สามฤดู เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับผม ตากแดดได้มื้อนึงนะครับ อันนี้การันตีออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้ตัวแล้วนะครับผม เสียงถ้าเป็นแบบนี้ออกนะครับ เป็นอย่างผมที่นี่เน้นที่เสียงนะครับ อ่า เอฟ ซี คนใดนะครับผมที่ไปทำนะครับ สามสิบ เซนนะครับ เน้นที่เสียงนะครับ แล้วผมที่บอกว่าเสียงใด <coughs> หนูบ่ออกนะครับ แล้วเราก็ต้องกลับไปแก้ไข ไปแก้ตอกใหม่นะครับผม ลักษณะเราต้องไปแก้ใหม่ <coughs> ไม้ไผ่ด้ามขวานนะครับ เป็นตอกติวนะครับ ตอกกำนี่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นต้นฤดูออก แต่ปลายฤดูจั่งซี้นะครับผม ก็คือนักล่าเขาล่าหลายแล้ว ผ่านตอกผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วครับผม จะออกยากมากนะครับ แต่เสียงเขาบ่ได้ขี้ร้าย แต่เขามีเสียงที่แบบเอกลักษณ์มันบ่ได้เป็นคือแมงอะครับผม ไม่ได้เป็นเหมือนแมลงนะครับ <coughs> ว่าง่ายๆ ขนาด สี่สิบ เซนนะครับ ขนาด สี่สิบ เซน ไม้ไผ่ด้ามขวานเป็นตอกติวนะครับ ผมคิดเบิ่งแล้วนะครับ ตอกติวนะครับ ต้องมีความหนาสักนิด เอ่อ ตอกนะไม้ไผ่ด้ามขวานนะครับผม ต้องมีความหนาสักนิดนะครับ เพราะไม้ไผ่ตัวนี้มีความหนาแน่นนะครับ ของเนื้อตอก ของเนื้อไม้เนี่ยสูง พอผมเอามาทำเป็นตอกติวแล้ว เอาเฉพาะติวนะครับ ใช้เนื้อนิดเดียวเนี่ยครับ ปัญหาของเขาคือเสียงมันไม่ เสียงมันไม่ออก เดี๋ยวผมลองสั่นให้ดูนะครับ ปัญหาของเขาอยู่นี่ครับ นะครับ เขาเอิ้นว่าเสียงมันหึกนะครับ เสียงมันหึก เสียงบ่ใสนะครับ การที่มันจะขับออกไปแล้วให้มันก้องนะครับผม ให้มันเหมือนกับแมลงที่กำลังบินอยู่เนี่ย มันบ่ได้นะครับ <coughs> เรายากมาก ทำยากมาก แต่ไม่ผ่านนะครับ ต่อกรรมนี้ผมเลยบอกเลยว่าถ้าจะเอามา เอามาฤดูกาลแบบนี้นะครับ ไม่ผ่านนะครับ ทำยังไงก็ไม่ออกนะครับผม ถึงจะออกมีโอกาสออกก็คือตอกที่ไม่ได้ อ่า หนูที่ไม่เคยโดนตอก ลักษณะคือตอกเนี่ย เขาสั่นจนต้นปีมาถึงท้ายปีแล้วนะครับ จะหมดฤดูกาลแล้ว อีกหน่อยก็หน้าฝนลงมาแล้วครับผม ซึ่งหนูเนี่ยมีความเชี่ยวชาญสูงแล้วครับผม ดื้อนะครับ ไม่เข้าตอกนะครับ ถ้าตอกประเภทนี้ แบบนี้ จะบ่ออก จะไม่เหมือนที่ผมให้กับน้อง เอฟ ซี ทาง อ่า โคราชไป เสียงตัวนั้นจะมีเสียงที่ก้องกว่านี้นะครับ เสียงตัวนั้นเหมือนเสียงที่ก้องกว่านี้ เพราะฉะนั้นตอกติวตัวนี้นะครับ ผมจะลองไว้ทดลอง ทดลองในต้นปีนะครับผม ทดลองในต้นปีนะครับ หรือใครสนใจนะครับ อยากเอาไปลองใช้ดูก็ผมขอแค่นะครับ สักสิบแชร์ผมก็ได้ครับ ใน YouTube ผมส่งให้เลยนะครับผม ผมส่งให้เลยนะครับผม ต่อกรรมนี้นะครับ ต้นปีออกแน่นอนนะครับ แต่ปลายปีอย่างนี้ไม่ออกนะครับ บอกเลยว่าไม่ออกนะครับ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับผม สวยมากครับ ทำมาสวยนะครับ <coughs> ต้องใช้เนื้อตอกที่หนาขึ้นนะครับ จะมีเสียงที่ออกมาดีกว่านี้นะครับ เหมือนกำที่ผมให้กับน้องทางโคราชน้องเดชาไปนะครับผม เรามาดูกันกำนี้นะครับ ไม้ไผ่สามฤดูเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะผสมกับไม้ไผ่อ่าไม้ไผ่หวานนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับ ต้องกลับไปแก้นะครับ ต้องกลับไปแก้ยังไง เดี๋ยวผมอธิบายผมสั่นให้ดูนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เสียงจะหลวมนะครับ เสียงตอกจะหลวม ไม่มีเสียงดังแป๊บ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 นะครับ เสียงจะหลวมออกไหมออก แต่ออกยากนะครับ ตอกกำนี้เนี่ยออกแต่ออกยากนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่ใบตอกไปข้างละ ยี่สิบห้า เส้นมีส่วนนะครับ ตัวนี้ผมต้องกลับไปเอาออก แล้วทำให้เกิดความหนาแน่นของตอกนะครับ พอสั่นออกมานะครับ เสียงไม่สมจริงนะครับ พอสั่นออกมาแล้วเสียงไม่สมจริงนะครับผม เสียง เสียงของใบตอกเนี่ยดังดีตัวนี้นะครับผม แต่ต้องกลับไปถอดในส่วนของอ่าใบตอกออกอีกนะครับ ข้างละอาจจะเป็นข้างละ ยี่สิบ เส้น ยี่สิบ เส้นเหมือนเดิมนะครับ ผมเห็นมันกำเล็กผมเลยเพิ่มเข้าไปนะครับ พอเพิ่มเข้าไปนะครับ เสียงออกมาหลวมๆนะครับ แต่ตอกพวกนี้นะครับผม ถ้าเป็นต้นฤดูออกหมดนะครับ ออกหมด มีความต่างนะครับ เสียงจะหลวมนะครับ <coughs> จะไม่เหมือนกำนี้นะครับเนี่ยครับผม ข้างละยี่สิบเส้นนะครับ ตัวนี้ไม้ไผ่หวาน เออ ไม้ไผ่สามฤดูนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จัดไปก็ประมาณห้ากิโลนะครับ ประมาณห้ากิโล นะครับ มันจะมีเสียงเอกลักษณ์ของมันนะครับ ใครที่ลองทำอยู่ นะครับ ลองทำตามที่ผมพูดดูครับนะครับผม อ่า อย่างเช่นคำนี้เดี๋ยวผมสั่นให้ดูใหม่ นะครับ ซึ่งเสียงแมลงเวลามันบินนะครับผม มันจะดังแป๊บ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  ต่อกำนี้นะครับ ที่ยิงได้เมื่อกี้นี้ นี่ครับผม วิ่งมาถึงเท้าเลยครับผม ขนาดหนูที่ว่าดื้อตอกแล้วนะครับ ดื้อๆตอกแล้วนะครับ แสดงว่าถ้าแห้งดีๆนะครับ คมสุดยอดนะครับ ผมก็ขอฝากไว้นะครับ ผมลองทำดูนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ หรือใครสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็พร้อมแบ่งนะครับ ผมก็ทำไว้ตลอดแล้วครับผม แต่ทำเสร็จผมจะออกมาลองอย่างนี้แหละครับผม แล้วฟังเสียงดู ทำอยู่บ้านเราทำแล้วฟังเสียงดูเนี่ย เหมือนกับได้นะครับ เหมือนกับได้ ผมบอกอย่างนี้เลย แต่เวลาเอามาออกตามทุ่งนาเงียบๆแบบนี้ครับผมมืดๆแล้วก็ มีแต่เสียงจิ้งหรีด มีแต่เสียงอะไรนะครับ เราจะรู้ได้ว่าตอก พวกนี้เนี่ย หนูมันจะออกไหม ไม่ได้ชำนาญ ไม่ได้ทำเก่ง แต่ความเคยชินที่เราเคยทำใช้ แล้วก็ทำออกมาล่านะครับผม ทำกรรมนี้บางครั้งไม่ได้ก็มีนะครับ ไม่ได้ก็มี เอามาลองแล้วมันไม่ได้ ก็คือต้องกลับไปแก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็คือทิ้ง นะครับผม ลองทำดูนะครับ ข้างละยี่สิบเส้น อันนี้ก็ไม้ ไม้ไผ่สามฤดูเช่นเดียวกัน มันจะดังแป๊บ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 อย่างนี้ออกนะครับ ลองทำดูนะครับ